สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกแล้วค่ะ วันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ การทำไลค์ ไอ จี นะคะ มีให้เลือกสองแบบ แบบแรกนะคะก็คือแบบคนไทยล้วน แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบบัญชีคนต่างชาติ ใครที่อยากดูแบบบัญชีคนไทยนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะคะ ที่ที่ pumpfollow thailand ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะคะ การเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี เนี่ย ขั้นตอนทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ใช้รหัส ที่สำคัญนะคะ ยอดขึ้นจริง รอยอดไม่นาน ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตา เอาละค่ะ ส่วนใครอยากรู้นะคะว่าขั้นตอนการทำทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากแอดเพื่อนนะคะ ที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทย ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ทักคุยกับแอดมินเลยค่ะ ก็แจ้งไปเลยนะคะว่าต้องการปั๊มไลค์ ไอ จี นะคะ อุ้มเลือกเป็นโปรไลค์ ไอ จี บัญชีคนต่างชาตินะคะ ตอนนี้แอดมินก็ส่งราคามาแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นโปรไลค์ ไอ จี ราคาต่างชาตินะคะ เดี๋ยวอุ้มขึ้นราคาให้ดูนะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ไลค์กันเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถเลือกได้เลยนะ วันนี้นะคะ อุ้มก็ซื้อที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ แอดมินก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรานะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำไปสแกนจ่ายได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขบัญชีนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ โอนเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ อุ้มก็จะสอนวิธีการ Copy Link รูปภาพ ไอ จี ส่งให้แอดมินเพื่อทำการไลค์รูปภาพค่ะ เปิดโปรแกรม ไอ จี นะคะ จากนั้นก็เลือกรูปมาหนึ่งรูปค่ะ คลิกเข้าไปในรูปนะคะ จากนั้นนะคะ มองด้านบนขวามือจุดสามจุดค่ะ คลิกตรงจุดสามจุดเนาะ แล้วก็กดคำว่าลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็คัดลอกลิงก์เสร็จแล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นี้นะคะ ไปส่งให้แอดมินเลยค่ะ ก่อนทำการไลค์รูปภาพนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนเนาะ ของอุ้มเนี่ยยอดเริ่มอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ไลค์นะคะ หลังจากแอดมินนะคะ confirm ยอดเก่าของเรา หลังจากนี้นะคะ เราไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ ห้าสิบหก ไลค์ค่ะ เราก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์รูปภาพก็ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ไลค์แล้วค่ะ รอเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะ เวลามีคนมากดไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ ว่าใครบ้างนะที่มาไลค์รูปภาพเราค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์รูปภาพ ไอ จี แบบบัญชีคนต่างชาติ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่ารอยอดไม่นานจริงๆค่ะ ยอดขึ้นจริงไม่จกตานะคะ หากใครสนใจอยากมีคนไลค์รูปภาพเยอะๆแบบในคลิปเนี่ย ก็สามารถทักมาหาแอดมินได้เลยที่ไลน์ไซน์ปั๊ม ไอ จี ไทย เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ สามารถมา add ตามกันเยอะๆได้เลย ร้านเราเนี่ยเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีแอดมินคอย support ตลอดเวลานะคะ แล้วแอดมินของเราเนี่ยก็ตอบไวมากๆค่ะ หากใครยังงงนะคะ หรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถทักมาแอดมินแล้วก็สอบถามหรือปรึกษาได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ